ทีนี้เรามาดูว่าเจ้าตัว ชุดลั่นไกของ z e p t e c h เนี่ยหรือว่า ZEV เนี่ย เขาในชุดหนึ่งเนี่ยในกล่องหนึ่งเนี่ยเขา ให้อะไรเรามาบ้าง เดี๋ยวเรามาชมกันครับ อันดับแรกเลยนะครับ เปิดกล่องมาก็จะมี ชุดไกนะครับ ตัวใหม่ทั้งหมด สามารถที่จะยกของเดิมนะครับ และใส่ของใหม่เข้าไปได้นะครับ ไกนะครับ ตัวลิ้นไกเนี่ยฮะ สีแดงนะครับ แล้วก็ ไกสามารถที่จะปรับได้ปรับระยะลากไกได้นะครับ มีตัวหนอนอยู่ด้านหลัง แล้วก็ตัวหนอนอยู่ด้านหน้านะครับ เป็นน็อตตัวหนอน สามารถที่จะปรับ ระยะลากไกได้ อุปกรณ์ที่แถมมาในกล่องนะครับ ก็จะมี คู่มือต่างๆ เป็น น็อตหกเหลี่ยมตัวเล็กๆนะครับ เอาไว้ ไข ที่บอกว่าไขปรับหน้าไกนะครับ สามารถที่จะปรับหน้าไกได้นะครับกรณีหมุน ระยะ การฟรีของหน้าไกนะครับ น็อตหกเหลี่ยม นะครับ สปริงนะครับ สปริง2ปอนด์นะครับ สปริงเข็ม2ปอนด์ แล้วก็สปริงเข็ม3ปอนด์นะครับ สปริงเข็ม3ปอนด์จะอยู่ในซองนี้วันนี้ผมถอดรวมกันไว้ นะครับ จะมีสปริงเข็ม2ปอนด์สปริงเข็ม3ปอนด์นะครับ แล้วก็ เข็มแทงชนวน นะครับ เข็มแทงชนวนใหม่ จะมีเข็มแทงชนวนใหม่มาให้ นะครับ ตัวสมอล็อกเข็มนะครับ ของใหม่ สมอล็อกเข็มของใหม่นะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ สมอล็อกเข็มของใหม่ ทีนี้เดี๋ยวเรา มาดูว่าพอเราเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ น้ำหนักไกจะเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาชมกันครับ ก่อนที่เราจะทำการเปลี่ยนชุดลั่นไกใหม่นะครับ ให้เป็นของ z e p t e c h เรามาดู ชุดลั่นไกเดิมๆว่าที่มากับเจ้าตัว Glock 19 Gen 4 ที่มาจากโรงงาน นะครับ ชุดลั่นไก ของเดิมเนี่ยน้ำหนักไกเขาจะอยู่ประมาณที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ อาวุธปืนเนี่ยผมได้ทำการ ตรวจสอบความปลอดภัยเรียบร้อย ไม่มีกระสุนอยู่ในรังเพลิง ต่อมาเราก็จะมาดู การชั่งน้ำหนักไก เราอยากรู้ว่าไกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ของเดิมนะครับ ก็ เกี่ยวไปที่หน้าไกเลยครับ และทำการดึง นะครับ ไกเดิมนะครับ ก็อยู่ที่ ประมาณ5ปอนด์ครึ่งกว่าๆเกือบเกือบ6ปอนด์ ก็เดี๋ยวเราทีนี้เรามาดู การเปลี่ยนว่าเราเปลี่ยนแล้วเนี่ยน้ำหนักไกเราจะ ลดลงเหลือเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปดูว่าเราเปลี่ยนแล้วน้ำหนักไกลดลงไหมครับเดี๋ยวไปดูครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนชุดลั่นไกของใหม่นะครับเป็นของ Zeptec เรียบร้อยแล้ว เรามาดูว่าน้ำหนักไกเราจะลดลงเหลือเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ก็อันดับแรกนะครับก็ ดึงสไลด์ถอยหลังไปนิดเดียวครับให้ไก reset ก็จากนั้นก็ใช้ ตัววัดน้ำหนักไกได้เลยนะครับใช้มือกดลิ้นสีแดงให้หุบลงไปนิดนึงครับ แล้วเราก็ดึงไกนะครับดึง ไกมาด้านหลังได้เลยครับเพื่อวัดน้ำหนักไก น้ำหนักไกก็จะลดลงเหลือประมาณ2ปอนด์ครึ่ง เดี๋ยวลองอีกครั้งหนึ่งครับ ก็2ปอนด์นิดๆครับอีกรอบหนึ่งครับ ก็2ปอนด์นิดๆนะครับก็ยังไม่ถึง2ปอนด์ครึ่งก็ตีไปประมาณ2ปอนด์ครึ่งนะครับ ก็น้ำหนักไกก็ลดลงมา ครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ลดลงมาเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็เราจะมาดู จังหวะการ reset นะครับ นิดเดียวนะครับ จังหวะเดินไกนะครับเข้ามา นิดเดียวนะครับก็ลั่นนะครับ จังหวะไก reset ครับ ลิ้นทำงานนะครับลิ้นทำงาน ลิ้นทำงานถ้าเราไม่กดลิ้นนี่ก็ไม่สามารถที่จะเหนี่ยวไกได้นะครับเราต้องกดลิ้นสีแดงเข้าไปด้วย นะครับ กดลิ้นลงมาครับ นิดเดียวครับ น้ำหนักไกก็อยู่ประมาณ2ปอนด์ครึ่ง ลดลงมาเยอะเลยทีเดียวครับ ก็ หลังจากที่เราเปลี่ยนแล้วน้ำหนักไกก็ลดลงมาเยอะนะครับ ก็ถือว่า ลดมากเลยทีเดียวนะครับก็คลิปนี้นะครับก็ขอจบเท่านี้นะครับ ก็พี่ๆท่านใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะมารีวิวอะไรต่อนะครับติดตามไว้ครับกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับก็คลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ